อีกไม่นานองุ่นโซนกลางแจ้งก็ใกล้จะได้ตัดแล้วจ้า แต่กว่าจะมาถึงวันนี้ก็ไม่ใช่เรื่องง่ายเลยนะคะเพราะองุ่นโซนนี้มินปลูกกลางแจ้งไม่มีหลังคาโรงเรือนจ้า
แต่ คะ
เลยทำให้เชื้อโรคเชื้อราและแมลงเยอะมาก วันนี้ก็จะมาซอยลูกองุ่นที่แตกออก
มาก
และจะห่อถุงตะข่ายกันนกกันกระรอกมากินด้วยจ้างานไปได้นิดเดียวฝนก็เริ่มตั้งเค้ามาแล้วห่อองุ่นวันนี้คงไม่เสร็จ
ทำจ้า งาน
เดี๋ยวมินจะพาไปชมองุ่นกันจ้า องุ่นสายพันธุ์ที่เห็นตอนนี้คือสายพันธุ์รูทเพอร์เลตนะคะ ไร้เมล็ดหวานกรอบอร่อยมากเลยค่ะ แต่ตอนนี้น้องยังไม่สุกนะคะ สุกน้องจะเป็นสีเขียวจ้า ส่วนสายพันธุ์นี้สีดำอมม่วงไร้เมล็ด
ค่ะ
สายพันธุ์แบ็คโอปอหวานอร่อยเหมือนกันค่ะ ตอนนี้น้องกำลังเข้าสีนะคะ สีสวยเหมือนลูกกวาดเลยค่ะ เดี๋ยวคลิปหน้าจะพาไปชมสายพันธุ์ไหนบ้าง ฝากกดติดตามด้วยนะคะ